จะอาทร มาเลยคู่กอดเคียงนอน ทิ้งให้เรานอน กัน สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะพามาทำโต๊ะเร้าเตอร์นะครับใช้แบบชั่วคราวแบบคนไม่เคยทำผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะนี่อันนี้ครั้งแรกของผมเลยเนี่ยผมไม่เคยทำเลย อันดับแรกผมซื้อเราเตอร์มาใช่ไหมผมถอดเพจตัวนี้ออกมาวัดตรงนี้ให้มันได้ฉากเสร็จแล้วก็แปะลงไปนะเอามาทาบนะทาบรู ทาบรูนะครับแล้วก็จิ้ม mark ไว้นะสี่จุดตรงนี้นะ สี่จุดนะ mark ไว้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะเอาสว่านแทงไปตรงนี้ แทงไปบนบริเวณนี้ผมจะมาวัดอ่าไว้แค่ขอบโต๊ะหน่อยเดี๋ยวมันจะต้องมีรั้วมาวางตรงนี้เนาะ รั้วเราเตอร์นะมาวางตรงนี้ก็เลยต้องเอามาไว้อยู่ขอบขอบแล้วก็ อันนี้ เราซื้อดอก hole saw มา สว่านมา แล้วก็ เดี๋ยวผมจะจิ้ม เข้าไป ตรงนี้ หาดอกหาดอก เล่นได้ว่าน็อตตัวนี้ไม่ถึงนะครับเดี๋ยวต้องไปหาน็อตมาใหม่แน่ๆแล้วก็ จากนั้นได้น็อตมาแล้วนะครับเปลี่ยนแบบ แล้วก็บานหัวนิดนึงนะครับ บานเพื่อให้สกรูจมไปในเนื้อไม้ให้มากที่สุดนะจากนั้นก็เอาดอก hole saw นะครับเจาะตรงกลางที่เรา mark ไว้นะครับเพื่อให้ดอกเราเตอร์เนี่ยโผล่ขึ้นมาได้นะครับ อ่าแล้วก็ไล่ยึดน็อตนะครับทีละตัวนะครับค่อยๆเอาให้ตรงร่องนะครับ เอาให้ตรงร่องนะครับค่อยๆทำไปนะเพราะว่าไม้อัดที่ผมใช้อยู่ มันบางนะครับถ้ารุนแรงกับมันมันอาจจะแตกหรือมันจะหักได้นะครับแล้วก็ สังเกตได้ว่าดอกเราเตอร์นะโผล่ขึ้นมาแล้วเนาะตอนนี้นะฮะ เป็นดอกสีแดงนะครับตัวนี้เป็นดอกตีลิ้นผู้เมียนะครับร่อง V นะ เป็นดอกเราเตอร์ตีลิ้นผู้เมียร่อง V สิบสองจุดเจ็ด มิลนะครับ ไล่ๆยึดไปนะครับให้สนิทให้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับผมเอา F-cam นะครับอ่ามาล็อกล็อกรั้วนะครับจะเห็นได้ว่าที่ผมเอาเหล็กมาวางไว้บนโต๊ะเนี่ยเป็นเหล็กที่ผมเอามาทำรั้วนะครับเขาเรียกว่าเป็นรั้วนะครับรั้วพาไม้นะครับ ล็อกไว้ก่อนเพื่อจะ mark นะครับจุดที่อ่าเราเตอร์ที่จะต้องขยับขึ้นลงนะครับ ผม ใช้ Magic Mark นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะคว้านไอ้ตรงนั้นตัดตรงผ่าตรงตรงส่วนนั้นออกเพื่อให้ เราเตอร์ของเราเนี่ยสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับถ้ารู้สึกว่าตื้นเกินเราสามารถที่จะขยับ ตัดบากให้ลึกกว่าเดิมได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรตายตัวนะครับ จากนั้นเราก็คว่ำเหล็กนะครับ เพื่อให้ค่อมลงไปในดอกเราเตอร์นะครับ อ่า ที่เราที่มันโผล่ขึ้นมานะฮะ แล้วก็คราวนี้เราก็ปรับระดับให้เรียบร้อย แล้วก็ล็อกนะครับ เอา F-clamp ล็อกให้ แน่นเลยคราวนี้ครับ ไม่ให้ดิ้นได้นะครับ แล้วก็ลอง test ดูนะครับ การเดินไม้นะครับ หรือว่าเดินเราเตอร์นะครับ เราจะต้องเดินสวนทางกับตัว ดอกเราเตอร์เสมอนะครับ ดอกหมุนไปทางไหนเราต้องสวนทางกับดอกนะครับ จะดีที่สุดนะครับ ไม่งั้นมันจะพาไม้เราปลิวได้นะ อ่า อันนี้ผมก็ลองละลอง test นะครับ แล้วก็มาสังเกตดูว่าอ๋อมันใช้ได้ไหมอ่า มันก็เป็นชิ้นงานขึ้นมาหนึ่งชิ้นครับ มีร่องมีอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ตีตัวเมียเสร็จแล้วก็มาตีตัวผู้เราก็ลองประกบกันดูครับว่ามันแนบสนิทกันไหมมันโอเคหรือยังถ้าไม่โอเคเราก็ปรับแก้ครับ เราสามารถสร้างม้ารับไม้ไว้ด้านหลังอีกตัวหนึ่งได้นะครับ แต่กรณีนี้ผมเห็นว่าไม้มันสั้นผมเลยไม่ได้ทำนะครับ เพราะแรงกดผมค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ก็ได้ชิ้นงานออกมาหนึ่งชิ้นครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเราเตอร์ผมคว่ำไว้นะครับหงายดอกมันขึ้นมานะครับก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ